สวัสดีครับ ทุกคนล้วนเคยผิดพลาด ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ชีวิต ก็อยู่ร่วมกับสิ่งก็ที่แก้ไขไม่ได้แล้ว อย่างไรให้มีความสุข ก็ทุกความฝันของเรา สามารถเป็นจริงได้ เพียงแค่เรา กล้าที่จะไล่ตาม อย่าดูถูกความคิดของผู้อื่นเพียงแค่ความคิดเขาไม่ตรงกับเรา ก็ชีวิตเราจะ ง่ายขึ้น ถ้ารู้จัก ปล่อยวาง อย่ากลัวคนที่ชอบพูดจาแรงๆ แต่จงกลัวคน ที่เสแสร้งพูดจาดีๆ ใครจะรู้สึกกับคุณอย่างไร ก็อย่าใส่ใจมาก หากคุณเอาความสุขของคุณ ไปผูกติด กับสายตาคนอื่น คุณจะหาความสุขได้ยาก โกรธทำไม เสียสมองเปล่าๆแล้วก็ทะเลาะทำไม ก็เสียเวลาเปล่าๆภูเขาถูกมนุษย์ ทำลายลงมาได้ แล้วก็แต่สันดานของคนเราที่นอนนิ่งอยู่ก้นบึ้ง ซึ่งไม่เหมือนกันย่อมขัดเกลา ให้ดีเหมือนกัน ได้ยากแม้จะมีดีให้อวด ก็อย่าอวด ให้หมดดีเพราะถึงจะอวดไป ก็ไม่มีใครชอบ